กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วเนาะกับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอนโยโยโยนะคะเอฟเฟกต์ไม่มีนะคะ เสียงล้วนๆจ้า วันนี้นะคะเจอกันอีกแล้ว สวัสดีนะคะ ยามเช้าหรือบ่ายเนาะนะคะสำหรับวันที่ สิบสาม หรือเปล่าเนี่ยวันนี้ วันนี้วันที่ สิบสอง สิบสาม นะคะวันที่ สิบสาม ลืมวันไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะอ่าทำงานเยอะนะคะเบลอๆนะคะเพิ่งทำกับข้าวเสร็จมานะคะ หน้าตาก็ยังเป็นอย่างเงี้ยแหละนะเหงื่อพลักเลยนะท่านผู้ชมเนาะไปทำกับข้าวมาเสร็จแล้วก็มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมวันนี้มีเพิ่มเติมคือลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วเรามาเริ่มการคำนวณแรกกันก่อนดีกว่าเนาะคือลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้ว แล้วเราก็จะไปรับชมกันนะคะฮานอยรวมมิตรนะคะ และรัฐบาลบนตรงลงไปแล้วนะจ๊ะดูกันแล้วหรือยังรีบไปจับรีบไปจองรีบไปจับกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะเลขหมดก่อนนะเลขอันก่อนนะจะหาว่าน้องเอ๋ไม่เตือนนะจ๊ะท่านผู้ชมนะใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามให้หรือยังจ๊ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเอ๋ด้วยนะคะคุณบูมลงไปแล้วนะคะทางช่อง บี เอ นะคุณเขาตัวเลขสายเม็ดเดียวนะคะสายแม่นๆนะคะรับชมได้คุณบูม ช่อง บี เอ นะคุณเขาตัวเลขคุณบูมก็จะหาสังสรรค์นะคะสิ่งดีๆมาให้ท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นแรปเปอร์ โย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 นะคะเรื่องผีบ้างอะไรบ้างนะคะเรื่อยเปื่อยของคุณบูมไปนะคะอาจจะแบบเหมือนแบบไร้สาระนะคะแม่นหรือเปล่าลองไปดูผลงานได้นะคะแม่นจริงๆนะคะแม่นเหมือนจับตามอง <laughs> ยามสามตาจับตาดูนะคะโอ้โหหน้าสดใสมากเลยวันนี้หน้าใสกิ๊กหลายๆท่านมาเมื่อวานเห็นคอมเมนต์เนาะทำไมทาปากสีแดงน่ากลัวจังนั่น เอฟ ซี ใหม่ใช่ไหมล่ะถึงไม่รู้นะคะว่าช่องหนูนะคะเข้ามารับชมปากแดงตั้งแต่คลิปแรกจนวันนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะลิปสติกซื้อมาเป็นโหลๆเลยท่านผู้ชมรู้ไหมนะคะไม่ต้องห่วงนะคะว่าลิปจะสีหมดนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณมากๆด้วยนะคะที่บอกน่ากลัวนะคะเดี๋ยวช่วงฮาโลวีนเราได้เจอกันแน่ค่ะน่ากลัวจริงๆนะคะหรือว่าไปย้อนดูคลิปฮาโลวีนได้นะน่ากลัวที่พี่เห็นอีกจ้าอ่าสำหรับแนวทางแรกของเราวันนี้คือลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วที่สำคัญก็อย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่ง ลาวกันด้วยนะจ๊ะ แนวทางเราไปดูซิวันที่สิบที่ผ่านมานะสิบพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วออกเจ็ดศูนย์สี่ละออกแปดเจ็ดซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ เจ็ดมาแปดมาเจาะกันเลยแปดเจ็ดนะคะโอ้โห เด้ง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 อ้าวรวยไปไหนคะท่านผู้ชมคะของแท้ของจริงนะคะหลุดคือหลุดเข้าคือเข้านะคะไม่มโนและไม่เสแสร้งนะคะเนาะอ่ะเรามาเริ่มการคำนวณการหยิบสมุดปากกาพร้อมหรือยัง โอ้โหหลายๆท่านบางคนก็ใจดีใจดีมีเวลาฟังตั้งแต่จบถึงต้นถึงจบนะคะแล้วก็เขียนคอมเมนต์ด้านล่างไม่ต้องเขียนค่ะให้เขารับชมเองเนาะไม่ต้องใจดีนะคะเนาะหนูทำงานพี่ๆทำงานเหมือนกันเนาะใครอยากรับชมให้เขาดูเองนะคะไม่ต้องไปเขียนคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเนาะอ่ะเริ่มการคำนวณของเรากันเลยดีกว่า ไม่ได้ว่านะคะแต่รักนะคะ เลยหยอก นะคะ <laughs> รักเลยหยอกบอกเล่นๆนะคะอ่ะอันนี้คือบอกจริงนะอ่ะว่าอย่าเขียนคอมเมนต์ด้านล่างนะเดี๋ยวโดนปิดกั้นไม่เห็นนะจ๊ะสำหรับแนวทางวันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้ว เด่น หนึ่ง ลอง สอง เน้น หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ ลอง สองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด บรรยากาศเงียบๆเนาะน่าขอดนตรีนะคะท่านผู้ชม <laughs> กัน สองแปด หนึ่งแปด ห้าหนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งเก้า หกหนึ่งแปดนะคะแนวทางได้จบลงไปแล้วนะคะแต่เรายังไม่จบเราเรายังพูดต่อนะคะท่านผู้ชมคะก็อยากให้พี่ๆท่านผู้ชมนะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะช่วงนี้ก็ซื้อของได้ซื้อของกักตุนไว้ที่บ้านนะคะเป็นไปได้ก็ไม่ต้องออกจากบ้านเนาะวันหยุดก็พักผ่อนนะคะหยิบจับอะไรในตู้มาทำกันนะคะไม่ว่าจะเป็นหมูย่างก็ได้แหละท่านบอกว่าโอ้ชีวิตนี้ขาดหมูกระทะไม่ได้ซื้อมาไว้มาหั่นหั่นหั่นทำเองสะอาดนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยนั่งกินกันในครอบครัวไม่ต้องใส่แมสด้วยนะคะอึดอัดใช่ไหมแต่ถ้าออกไปข้างนอกเราต้องพกแมสนะคะเพราะเจลแอลกอฮอล์ไว้ด้วยนะคะจะได้ เว้นระยะห่างด้วยนะจะได้ปลอดภัยนะดูแลตัวเองเราดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยน้องเอ๋และน้องบูมพบกันในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านร่ำรวยและเฮงๆค่ะสวัสดีค่ะ